สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวและก็ปั่นไปเที่ยวไปนะครับ พามาเที่ยววัดคอกหมูป่าตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เย็นสบายนะครับ ก็จะมีลำเหมืองซึ่งแยกมาจากลำน้ำแม่กวงไหลผ่าน วัดนี้เป็นวัดที่สร้างมาประมาณปีพุทธศักราช 2411 นะครับ หรือประมาณ 150 ปีผ่านมานะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่เคยเป็นวัดร้างอยู่พักหนึ่ง เนื่องจากไม่มีพระภิกษุมาจำพรรษา แต่ได้รับการบูรณะนะครับจากพระชายาดารารัศมี พระชายาในรัชกาลที่ 5 นะครับ เป็นผู้มาบูรณะวัด หลังจากบูรณะวัดเสร็จก็มีภิกษุมาจำพรรษาเป็นประจำแล้วนะครับ วัดนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าติดกับลำเหมือง ซึ่งแยกมาจากลำน้ำแม่กวงนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ วัดนี้มีอากาศที่ร่มรื่นนะครับ จะเห็นว่ามีต้นสักใหญ่นะครับ อยู่หลายๆต้นเลยครับ ตลอดแนวนะครับกำแพงวัดนะครับ แล้ววัดเองจะมีท่าน้ำนะครับ ซึ่งให้ท่านสามารถที่จะลงไปให้อาหารปลาได้ หรือลงไปปล่อยปลาได้นะครับลำเหมืองก็เป็นลำเหมืองที่กว้างและลึกนะครับ ผมจะพามาให้ดู จะเรียกว่าเป็นลำเหมืองเองจริง ๆ ก็ไม่ได้นะครับ ผมเรียกว่าเป็นลำน้ำสาขา เป็นลำน้ำคลองซอยนะครับ ซึ่งแยกมาจากแม่น้ำแม่กวงนะครับ ผมพามาให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับว่ามีซุ้มขายอาหารปลานะครับ ซึ่งท่านทำร่วมทำบุญนะครับ โดยไม่มีผู้จำหน่ายนะครับ ก็เป็นระบบ self-service นะครับ ซื้อเองให้ตังเองนะครับ ไว้วางใจกันนะครับ ผมให้ดูนะครับเห็นไหมครับลำเหมือง หรือแม่น้ำสาขาของแม่กวง จะเรียกลำเหมืองก็จะเล็กไปนะครับ กว้างขวางนะครับ น้ำลึกนะครับ ผมจะพามาดูนะครับ ในลำเหมืองหรือลำน้ำสาขาแม่กวงเนี่ย ผมให้ดูปลาเลยนะครับ ท่านมาดูนะครับ เห็นไหมครับ ในลำน้ำนี่นะครับ ปลาเยอะมากเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบทำบุญนะครับ ท่านจะมาให้อาหารปลามาเที่ยวนะครับ บรรยากาศแบบสายบุญนะครับ ผมแนะนำมาเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่นนะครับ และอุดมไปด้วยแมกไม้ ส่วนในลำน้ำก็จะมีปลานะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างเยอะนะครับว่ายทวนไปมานะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนแผนกล้องไปให้ดูนะครับ ก็สามารถที่มาเที่ยวได้นะครับสำหรับท่านที่ชอบทำบุญด้วยนะครับ เที่ยวไปด้วยแล้วก็ได้รับความสุขทางจิตใจนะครับ ผมพามาเที่ยวก็มีที่เที่ยวหลากหลายนะครับ ข้อสำคัญคือไม่เสียเงินนะครับ การมาเที่ยวลักษณะแบบนี้ เป็นการเขาเรียกอะไร ฟื้นฟูทางด้านจิตใจของเรา ให้เรามีกำลังใจนะครับ ในการที่จะไปต่อสู้กับการทำงานนะครับ นี่บริเวณด้านหลังของวัดนะครับ ซึ่งติดกับลำน้ำแม่กวงนะครับ จะมีฝายใหญ่ที่จะทดน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำเข้าสู่ไร่นาของชาวบ้านนะครับ ผมให้ดู แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่หาดูไม่ได้นะครับ ในเมืองเชียงใหม่ไม่ค่อยมีละ ก็เป็นไร่นานะครับ เป็น ผมพามาดูก็เป็น เขากำลังทำนาข้าวนะครับ เห็นไหมครับว่าเขียวชอุ่มนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับลำเหมืองนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่นนะครับ สบายสบาย เห็นไหมครับ ผมแพนกล้องให้ดู เนื้อที่นานี่เป็นร้อยร้อยไร่นะครับ สบายสบายเลยนะครับ มาแล้วมาเที่ยวกัน แล้วก็มาได้รับความชุ่มชื่น ความสดชื่นนะครับ วัดก็มีเขตอภัยทานนะครับ ใครมาเที่ยวก็อย่ามายิงนกตกปลานะครับ เขามาเน้นมาปล่อยนกปล่อยปลากันนะครับ แล้วมาเที่ยวกันนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ ซึ่งมีบรรยากาศหลากหลายนะครับ ให้ท่านได้เที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ